สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
กามินเคลียร์ชัดๆประเด็นดราม่าวอนให้เกียรติลั่นมาไทยเพราะรักชาลี หลังจากกรณีแน็กชาลีออกมาประกาศแยกย้ายกามินเน็ตไอดอลสาวเกาหลีไม่ได้คุยกันมากว่า 2 อาทิตย์แล้วรับเสียใจกว่าแฟนคลับเป็นร้อยเท่าจากนี้จะไม่ออกมารับผิดแทนอีกแล้ว ปรากฏงานนี้เกิดดราม่าถล่มเดือดกามินอย่างหนักแบบสารพัดข้อหาทั้งเรื่องว่ามีแฟนอยู่ที่เกาหลีอยู่แล้วตั้งครรภ์และข้อหาที่ว่ากามินเป็นคนทำบ้านแน็กไฟไหม้ ล่าสุดกามินขอชี้แจงผ่านไลฟ์และมีล่ามภาษาไทยช่วยแปลโดยแจกแจงเคลียร์เป็นข้อๆดังนี้ เรื่องตั้งครรภ์ก็ไม่จริงแน่นอนอยากให้ชาวเน็ตทุกคนอย่าพูดอะไรที่มันเป็นเท็จแบบนี้เลยเรื่องมีแฟนยืนยันว่าไม่จริงเลยที่มาอยู่ไทยก็อยู่แค่ที่คูบอนไม่เคยไปเจอผู้ชายคนอื่นที่ไหน ข่าวลือเรื่องไฟไม่ที่มีคนทั้ง inbox และ DM ไปหาเรื่องข่าวลือว่ากามินเป็นคนทำไม่จริงๆแล้วไม่จริงเลยเพราะคนที่ไปเจอสถานที่เกิดเหตุก็คือกามินเองถ้าเป็นคนทำคงโดนแจ้งความถูกตำรวจจับไปแล้วซึ่งกามินอุตส่าห์มาไทย โดยที่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเพื่อทำงานอย่างเดียวแต่มาเพราะความรักล้วนๆอยากให้คนไทยให้เกียรติกันหน่อยอย่าให้รู้สึกแย่ไปมากกว่านี้ นอกจากนี้กามินยังทิ้งท้ายด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นและทำไปนั้นตนจะไม่เสียใจย้อนหลังและขอบคุณชาลีถ้าไม่เขากามินคงไม่มีวันนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ